สวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ วันนี้ผมจะพาไปเลาะหาผึ้งครับ ทุกคน ครั้งแรกเลย ครั้งแรกกับการหาผึ้ง ผมเห็นแม่มันครับ แม่มันมากินน้ำหวาน มาเอาอะไร มาเอาเกสรดอกผักกระเฉดครับเนี่ย ผมนั่งมองดูตัวมันอยู่ครับทุกคน มีหลายตัวอยู่ ผมจะให้ดูครับ บินอยู่แถวนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็บ่เคยตามด้วย ตามผึ้งอะ บ่รู้เจอรังหรือเปล่าทุกคน อ้าว บินอยู่เมื่อกี้ อ๋อ นี่เจอตัวแล้วทุกคน ดูครับ ดู ดู นี่ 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 นี่ครับ อยู่ดอกนี้ นี่ครับตัวผึ้ง บินไปนู่นแล้ว โอ้ ผึ้งโพรงก็มีเพื่อนๆ นู่นครับ ผึ้งตัวใหญ่ของเราอยู่ทางนู้น ไปดูครับ นี่ครับตัวใหญ่ นี่ครับ บินอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ไปไหนละ นี่ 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 นี่ครับ เกสรเต็มขาเลยทุกคน ครั้งแรกของผมเด้อเนี่ย จะเจอรังหรือเปล่าก็บ่รู้ มีตัวบ่หลายครับ เพื่อนๆ มาแล้ว มาแล้ว อยู่นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ อยู่ทางนี้ สองตัวทุกคน เห็นมาเอาเกสรอยู่สองตัว ปึ๊บ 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 โอ้ย ทุกคน โอ้ นู่นนะครับ นู่นน่ะ มันลัดไปทางนู้นครับทุกคน ยอดไม้นะครับ ยอดต้นปอสาไปทางนู้น กล้องส่องบ่ทันหรอกครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปตามดูว่าจะเจอรังบ่ ผมก็บ่เคยตามผึ้งด้วย ผมก็ไปดูใน YouTube ดูอะไรมาเหมือนกันครับ ที่เขาตามผึ้งให้ดู ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ว่าจะเจอบ่ โอ้ หาบ่เจอครับ พี่น้อง เหนื่อย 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 ตามยากอยู่เด้อพี่น้อง คันคนบ่เคยตามมา ดูตัวบ่เป็นพร้อม จักบินเข้าบินออกยังไง เห็นแต่มันบิน มันมาเอาเกสรแล้วก็บินข้ามต้นไม้มา อันนี้ป่ากล้วย ไปครับ ไปดูตรงต้นมะขามเทศ นี่นะครับ ต้นมะขามเทศอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไปดูกัน ใกล้ๆ อยู่ไหนเนาะ นี่ มีให้บ่ล่ะ บ่เจอบ่พ้อ มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่หม่องไหน ต้นมะขามเทศก็บ่มี ตรงนี้ต้นสะเดา เผื่ออยู่ต้นสะเดาครับพี่น้อง ไปดูไปเบิ่ง เดินจนฮ้อนเบิด โอ้ย บ่เจอหรอก ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงอีกป่าหนึ่ง ป่ากระถินใกล้ๆ กันทุกคน แถวๆ ฝั่งนี้ครับ ไปครับทุกคน มาดูป่านี้ ถ้าบ่เจอป่านี้ก็โอ้โห บ่หาแล้วทุกคน หายากจัง จนสายแล้วครับเนี่ย ผึ้งมันไม่ได้ออกแล้วเนี่ย ผึ้งมันไม่ได้ออกหาดอกไม้แล้ว เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ นี่ข้างหน้าเป็นป่ากระถินครับทุกคน ตอนนี้ต้นไหน ต้นมะขามเทศอยู่ข้างในนี้ มีรังนกกระจอก นกกระจาบ เอ้า ทุกคน เอาแล้ว นั่นไง ใช่ ทุกคน เจอแล้ว โอ้โห ฟลุกครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดู โอ้โห ผึ้งรังเดียวหาครึ่งวัน โอ้โห พี่น้องครับ เอาแล้ว อยู่ข้างกำแพงปูน นู่นนะครับ ดำๆ เนาะ ข้างนอกเนาะ อยู่ต้นมะขามเทศ โอ้โห ได้แต่เบิ่ง ได้แต่มอง ผมซูมให้ดู นั่นน่ะ โอ้โห โอ้โห เหนื่อยเลย เหนื่อยแท้ๆ ตั้งแต่เช้าอ่ะพี่น้อง จนผึ้งบ่ออกรังแล้วอ่ะ บ่คุ้มเลยเด้อ <laughs> โอ้ อยู่ต้นมะขามเทศ เอาบ่ได้ เดี๋ยวดูคักๆ ดูมันคักๆ โอ้ อะไรก็ อะไรวิ่งอยู่ข้างล่าง นี่เด้อทุกคน โอ้โห เอาบ่ได้หรอกทุกคน โอ้ เอาบ่ได้ ได้แต่เบิ่ง ได้แต่มอง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห บ่คุ้มครับ บ่คุ้ม